สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวขนมคิตตี้
คิตตี้เป็นขนมที่สอดไส้
ตีเนาะ
ไม่ใช่สิเป็นรูปคิตตี้แล้วก็สอดไส้ข้างในนะคะ
เอามา
นี่ค่ะ เดี๋ยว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 
ขอที่ขอที่ขอที่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้ดูก่อน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะลักษณะ อุ๊ยทำไมนะอุ๊ย อันนี้คิตตี้หน้าดำส่วนอันนี้คิตตี้หน้าขาว <gasps> แตกต่างกันมากเลย โอ้ยจะกินคิตตี้หน้าขาวนะคะ เราก็สามารถเอาช็อกโกแลตมาหยอด หยอด หยอดปากเขาได้นะคะ อ่ะ อันนี้ของกระทิบนะ เดี๋ยวเพิ่งกิน มีรูป แล้วก็มีไอหน้าผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็ มีพุนดี้ หยินปิงนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะแค่นี้นะคะ มีสามชิ้นนะคะ ไม่ใช่มีสามชิ้น มีหลายชิ้น แต่ว่ามีสามลาย
หนึ่งสองสาม
มีสามลายนะคะ นี่ค่ะ มีสามลาย เย่
หนูขอ
เดี๋ยวเราจะกินอันนี้กับอันนี้นะคะ ชิ้นนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่กินนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนให้หันไป
นี่ค่ะ น่าจะ เหนียวนุ่มมากเลยเนาะ
เดี๋ยวเราลองชิมกันเลย เอามาจับมา
บิเอ้ยอย่ากดทอง
อุ้ยอุ้ยขอโทษ ขอโทษ หนึ่ง สอง
ไม่ไม่กล้ากินอ่ะ
อืม มีไส้ ข้างในเป็นไส้ แยมสตรอเบอรี่นะคะ อืม อุ้ย อันนี้เป็นไส้ครีม มันคือไส้ครีมค่ะ สองไส้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่จ๋อยกัด กัดเยอะๆกว่านี้ก่อน อืม อันนี้อร่อย มีสองไส้นะคะ ไม่รู้ว่ามันมีไส้อะไรอีกไหม
น่าจะเป็นไส้ใบเตย
ไม่ใช่ไปเลย วันนี้ลา วันนี้ลา
เนี่ยเราจากหู ฮัลโหล
เลย โอเค ต่อมานะคะ เราก็จะมา แอบดูไส้ของแต่ละชิ้นนะคะ รู้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น ไส้สตรอเบอรี่ อืม ต่อไป ชิ้นนี้เหมือนกันไหม เฮ้ย ชิ้นนี้ไส้องุ่น เห็นไหมไส้องุ่น
ไหนดูหน่อย
นี่ไงไส้องุ่น <laughs> หลายไส้ ต่อไป
เอ็ม สอง บีนซาซิ
อันนี้ก็องุ่น นี่ก็องุ่น
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ที่น่ารักด้วยนะเอาปรบมือแดนเซอร์หน่อยครับ
อึ๊บเดี๋ยวนะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่ ส่วนใหญ่จะสตรอเบอรี่
น่ารักทุกคนเลย สวัสดีคร
อีกอีกชิ้นยัง
ับ
ชิ้นหนึ่งยังไม่มา
โอ้โห เพลงสนุกมาก อาจารย์นกเป็นไงบ้างครับ
นี่ค่ะ
เมื่อกี้ลุกขึ้นเต้นด้วย
อันนี้ก็องุ่น <gasps> มีแต่องุ่น ลองชิมองุ่นดูไหม
อือหือ
อ่ะกัดทางนี้
เจ๊เจ๊ไม่เอา
ฮะ
แม่เจ๊เจ๊เอา
ไม่กัดด้วยการแบบ แบบเนี้ย ด้วยกันมาหันหน้าให้กล้องดูด้วย
ต่อไปก็มากัดหญิง
น้องบีมครับน่าจะเป็น
นะ
เดียวในสี่คน
เจ้าหมู
เพลง
ไม่กัดกัดเฉยๆ
เพลงแรกของเขาเนี่ยเป็นเพลงจังหวะเร็วๆสนุกสนุกใช่ไหมลูกเป็นไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ค่ะตอนแรกที่รู้ว่าเป็นเพลงเต้นเพลง
อื ม อร่อยมาก
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะว่า
อ่ะอร่อยอร่อย
อืม
ปกติ
มาก
แต่แต่ว่าเราอยากชอบครีมชอบชอบครีมมากกว่า
ครูจะเห็นแต่หนูในมุมที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นเพลงช้ามาตลอดก็เหมือนได้เปลี่ยนบุคลิกตัวเองชอบร้องเพลงเร็วอยู่แล้วด้วย
มันอร่อยกว่านะ
อ๋อชอบอยู่แล้วด้วยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เว้ย
โหแล้วเพลงนี้รับรองเต้นกันสนุกอย่างแน่นอนนะครับผม
สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนเจอกันข้างหน้าบ๊ายบาย
วันนี้วันพิเศษเชื่อว่าน้องบีรู้สึก
ใส่เยอะมากบ๊ายบาย
อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับใครเชิญครับ
กดให้ด้วย